จ้า สวัสดีจ้า อันนี้สิมาผัดมาม่าเนาะ อยู่นี่บ้านนี่เพิ่นสิใส่เนยจั่งซี้เด้ ก็สิมาผัดมาม่า มีบักพริก มีหอม หอมไทยเด้ แต่ว่าอยู่ปลูกอยู่นี่จั่งใดจั่งใหญ่ เอาฟาด เอาใหญ่ ส่ำอันแขนข้อยแหม บัดนี้ก็บักพริก บักพับเผ็ดนี่มาใหญ่ใหญ่ แล้วก็นี่เป็นมาม่า ก็ใส่เนย อันนี้เครื่องปรุงมันก็สิแกะ แล้วก็สิใส่น้ำตาลนำ เนี่ยจ้ะ รออันนี้ให้มันละลายก็สิใส่เส้นมาม่าเนาะ เดี๋ยวแกะอันนี้ก่อน อ่ะ อันนี้ก็สูตรไผสูตรมันเนาะจ้ะ สูตรข่อยก็สิใส่อันบักอันนี้ก่อน บักพับเผ็ดนี่แต่อย่างนี้ก่อนเด้อจ้ะเด้อ เนี่ย ใส่ สิผัดอันนี้ก่อน อันนี้สูตรใครสูตรมันเนาะ อาหารมันบ่มีสูตรตายตัว มันแล้วแต่คนมัก ก็สิผัดอันนี้ก่อน ก็สิใส่ไข่นำอยู่เด้จ้า แต่ว่าถ้าอันนี้ก่อน ให้มันนี่จักหน่อย ให้มันฮ้อนก่อน เร่งไฟอีกก่อน อันนี้ปู่ต้มบักมันฝรั่งไว้นี่ บักมันฝรั่ง อันนี้ของปู่เด้นี่ สามหม้อ อันนี้ของลูกใภ้ รอก่อน บัดนี้ก็ใส่ไข่ลงไปหน่วยหนึ่งจ้ะ อันนี้คือสูตรข่อยเด้อ ผัดฝรั่งเพิ่นผัดใส่กับเนย นี่เด้อจ้ะ กินเจ้าของเลยกินผู้เดียว ฝรั่งเพิ่นสิกินสเต็กเนื้อ คือข่อยบ่กินเนื้อนะ ตามด้วยมะเขือเทศจ้ะ ตามด้วยมะเขือเทศ อันนี้คือสูตรข่อยเด้อ ย้ำอีกเด้อ สูตรข่อย ตามด้วยมะเขือเทศ บัดนี้ก็สิใส่เครื่องปรุงจักหน่อยเด้อบัด อันนี้ก็สิใส่เครื่องปรุงมาม่าจ้ะ มาม่ารสหมูสับ แล้วก็ใส่น้ำตาลไปนิดนึง ใส่น้ำตาลไปนิดนึง บัดนี้ก็สิใส่เส้นมันเนาะบัดนี้ นี่จ้ะ ใส่เส้นมัน โอ้ย บางคนว่าบ่ตั้งกล้อง บ่ได้เอาขาตั้งกล้องมาแหมจ้ะ บ่ได้เอามาแต่ไทยแหม คันสิไปให้ท่านพี่ถ่ายให้ เพิ่นเฮ็ดงานอยู่จ้ะ บ่อยากกวนเพิ่น เฮาก็เฮ็ดเอา นี่แหละ ลงคลิปตามประสาข่อยนี่ล่ะ นี่จ้ะ มันก็สิหอมเนยเด้ โอ้ บ่ได้เอาผักชีอยู่สวนมา บ่ได้ย่างไปสวน อันนี้ การ นั่นล่ะจ้ะ อันนี้ผู้ผัวล่ะเพิ่นไปเอาอันนั้นมาให้ เพิ่นไปเอาอันมะเขือเทศ เพิ่นเก็บมาจากสวนสดๆเลยเด้จ้ะ เอา เดี๋ยวสิใส่หอมบัดนี้ นี่ ใส่หอมบัดนี้ มื้อใด ปกตินี่ปู่เพิ่นสิเข้าครัวเนาะเพิ่นสิเฮ็ดให้กิน โอ้ยถามว่าแซ่บบ่อาหารฝรั่งแซ่บอยู่จ้ะแต่มันบ่ถูกปากแต่ว่าปู่เพิ่นมักเฮ็ดแหมคันบ่กินนำเพิ่นก็ เพิ่นสิ เอาเว้าซื่อๆแหมย้านเพิ่นเครียด เพิ่นก็สิว่าฉันเฮ็ดบ่แซ่บติฉันเฮ็ดบ่อร่อยติจั่งซี้แหม บัดนี้เราก็เลยต้องกินแหม มีแต่แนวดีๆล่ะเพิ่นเฮ็ด มีแต่แนวดีๆแพงๆ แต่ว่าเราเป็นคนไทยเนาะเราใหญ่มาจั่งซี้ จ้ะคันมื้อใดเพิ่นกินเนื้อโอ๊ยสวรรค์ ก็สิได้เฮ็ดอาหารที่เจ้าของอยากกินกินแต่ว่าตำบักหุ่งนี่อยากตำกินมื้อใดก็ตำโลดเพิ่นบ่ว่าดอกแต่ว่าเป็นแนวจั่งซี้แหม มื้อนี้เพิ่นกินสเต็กเนื้อวัวเนี่ยจ้ะก็รอให้นี่มันอันนี้ก่อน ให้บักหอมมันยุบจั่งนี้ก่อนซิมเบิ่งก่อนว่ามัน รสชาติจั่งใด นี่เพิ่นเฮ็ดไว้เป็นระเบียบดีดี ซิมเบิ่งก่อน ว่ามันแซ่บบ่ ซิมเบิ่งว่างหั้นมันอยากจางจ้ะ เลยใส่บักซีอิ๊วขาวจักหน่วย ไป นี่ล่ะ บัดนี้โอเคแล้ว น่าสิโอเคแล้วล่ะ ฝีมือสุดยอดเด้นี่ สีสันผ่านบ่จ้ะ นั่นล่ะ พอดีแล้วบัดนี้เอาจ้ะก็สิตักใส่จานนี่ล่ะ ก็สิอันนี้จานที่หั่นผักหั่นหยังมาก็ใส่จานนี้เลยเนาะจ้ะ เอา เสร็จแล้วก็เป็นแบบนี้